สวัสดีค่ะเด็กๆมา อี พี สาม เรื่องกฎหมายกันต่อนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแผนผังลำดับชั้นหรือศักดิ์ของกฎหมายไทยนะคะกฎหมายไทยของเราเนี่ยก็มีลำดับหรือศักดิ์ก็คือความสูงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายค่ะไล่ลงมา กฎหมายที่สูงสุดของประเทศไทยก็คือกฎรัฐธรรมนูญนะคะรองลงมาก็จะเป็นพวกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติพระราชกำหนดนะคะต่อมาก็จะเป็นพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงแล้วก็ข้อบัญญัติขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะกฎหมายต่างๆเหล่านี้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องไม่ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะถ้ากฎหมายใดก็ตามที่ตั้งขึ้นมาใหม่แล้วขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะกฎหมายนั้นก็จะถูกยกเลิกไปโดยปริยายเนาะดังนั้นการร่างหรือตรากฎหมายขึ้นมาใหม่เนี่ยจะต้องเป็นกฎหมายที่ไม่ขัดกับกฎรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายใหญ่สูงสุดของประเทศไทยนั่นเอง นะคะ อ่ะเรามาดูกันบ้างว่าวิธีที่นำมาสู่การเกิดการร่างกฎหมายเนี่ยมันมีวิธีอะไรกันบ้างนะคะการร่างกฎหมายเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คืออาจจะมาจากตัวของคณะรัฐมนตรีนะคะตอนที่เราเลือกสสเข้าไปเนาะสสเรานั้นเนี่ยก็จะมีการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะคณะรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะออกกฎหมายแล้วก็ตรากฎหมายได้ ต่อมาก็คือสสสสก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เราเลือกตั้งใช่ไหมสสเนี่ยเข้าไปในสภานะคะก็มีหน้าที่ที่จะร่างกฎหมายได้ด้วยนะคะแล้วก็มีศาลและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญก็สามารถที่จะออกกฎหมายได้แล้วก็ตัวเราประชาชนธรรมดาเนี่ยค่ะที่มีสิทธิเลือกตั้งนะคะก็ต้องมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปใช่ไหมที่สามารถเลือกตั้งได้เนี่ยค่ะคนเหล่านี้ก็ถือว่าสามารถที่จะ ร่างรัฐธรรมนูญเออขอโทษค่ะก็สามารถร่างกฎหมายได้เหมือนกัน ค่ะแต่ว่าจะต้องรวมตัวกันนะคะไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ชื่อนะคะในการนำเสนอแก้ไขร่างของ เออพวกกฎหมายหรือร่างรัฐธรรมนูญต่างๆนะคะเช่นเราเคยมีกรณีที่มีการเรียกร้องว่ากฎหมายเนี่ยควรจะลงโทษผู้ที่ทำการ ข่มขืนกรณีข่มขืนเนี่ยให้ลงโทษด้วยการประหารชีวิตตอนนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการที่จะแบบ ล่ารายชื่อเนาะเพื่อที่จะยื่นเข้าสู่สภาเพื่อที่จะให้แก้ไขกฎหมายตัวนั้นด้วยนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ากระบวนการในการที่จะร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะงานมันก็สามารถทำได้ประมาณสี่วิธีด้วยกันนะคะก็เข้าไปในสภาแล้วก็มีการร่างพระราชบัญญัติเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ส่งต่อไปที่ ตัวสสสวในสภาเนี่ยก็มีการพิจารณานะคะมีการโหวตกันนะคะถ้าเห็นชอบก็ยื่นตรงไปที่ ตัวนายกรัฐมนตรีนะคะถ้านายกรัฐมนตรีเห็นชอบก็ยื่นตรงต่อพระมหากษัตริย์นะคะเพื่อให้พระมหากษัตริย์เนี่ยลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ประกาศใช้เพื่อบังคับใช้ให้กับประชาชนนั่นเองอันนี้ก็เป็นแผนผังของการเสนอร่างกฎหมายนะคะของประเทศไทย นะคะเหมือนที่ครูบอกไปแล้วนะคะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่สูงสุดของประเทศไทยนะคะแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเนี่ยมันจะมีศาลนะคะเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีต่างๆที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญในแง่หนึ่งมันก็เป็นการถ่วงดุลอำนาจตัวของศาลเอ่อตัวของรัฐธรรมนูญเองเพราะว่าบางครั้งเหมือนที่ครูบอกไปแล้วว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นกฎหมายสูงสุดใช่ไหมคะถ้ากฎหมายสูงสุดมันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ยุติธรรมเนี่ยเอ้ามันจะทำยังไงมันก็เลยจะต้องมีศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาอีกหนึ่งอันเพื่อที่จะ คล้ายๆถ่วงดุลอำนาจหรือตรวจสอบรัฐธรรมนูญด้วยเช่นกันนะคะก็จะมี ศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะอยู่บนสุดมีรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นแล้วก็ประเทศไทยเราเนี่ยเราจะมีการบริหารแบ่งออกมาเป็นสามส่วนนะคะเป็นอำนาจนิติบัญญัติก็จะมีสภาอยู่นะคะแล้วก็มีสสสวนะคะอยู่ในสภานะคะแล้วก็มีอำนาจบริหารก็จะเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีอำนาจของตุลาการก็จะเป็นเรื่องของศาลในการพิจารณาคดีความต่างๆนั่นเองนะคะก็จะมีอำนาจอยู่สองส่วนนะคะนิติบัญญัติบริหารแล้วก็ตุลาการ นะคะมาดูกฎหมายกันแต่ละประเภทนะคะอันนี้เป็นพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติเนี่ยก็เป็นกฎหมายประเภทหนึ่งที่กษัตริย์เนี่ยทรงตราขึ้นโดยคำแนะนำแล้วก็คำยินยอมที่ผ่านจากตัวสภานั่นเองนะคะ เป็นกฎหมายที่เสนอผ่านสส สวหรือคณะรัฐมนตรีหรือกระทั่งนะคะประชาชนที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีที่มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมชื่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ชื่อนะคะสามารถร่างกฎหมายเพื่อให้เป็นพระราชบัญญัติได้นะคะก็ต้องดูกันในสภาอีกทีนึงว่าไอ้ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยมันผ่านการเห็นชอบเกินกว่าครึ่งนึงไหมนะคะถ้าผ่านก็ส่งต่อให้ นายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ส่งต่อให้กษัตริย์เพื่อลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศใช้เป็นกฎหมายนะคะนั่นเองอันนี้ก็เป็นที่มาของกฎพระราชบัญญัตินะคะส่วนพระราชกำหนดนะคะเป็นกฎหมายที่มีความจำเป็น เร่งด่วนมากๆนะคะที่จะต้องมีการตรากฎหมายบังคับใช้ขึ้นมาอย่างทันทีนะคะโดยกษัตริย์เองเนี่ยก็ต้องเป็นคนตรากฎหมายนี้ขึ้นมาผ่านทางตัวของรัฐมนตรีต่างๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะ อันดับแรกก็คือพระราชกำหนดทั่วไปนะคะอาจจะตราขึ้นมาเพื่อแบบ ประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยของประเทศนะคะ ความปลอดภัยของสาธารณะความปลอดภัยความจำเป็นอันเร่งด่วนนะคะที่จะต้องใช้กฎหมายประเภทอย่างนั้นนะคะ อ่าอันนี้พระราชกำหนดแบบทั่วไปนะคะสองพระราชกำหนดเกี่ยวกับภาษีและเงินตราเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องออกกฎหมายมาใช้บังมาใช้ในการบังคับเรื่องเกี่ยวกับภาษีเงินตราโดยเร่งด่วนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินนั่นเองนะคะพระราชกำหนดเนี่ยเป็นกฎหมายชั่วคราวแล้วก็เป็นกฎหมายถาวรได้นะคะก็เหมือนที่ประเทศไทยช่วงโควิดเนาะก็เป็นเรื่องของพรกฉุกเฉินใช่ไหมก็คือพระราชกำหนดแบบฉุกเฉินนั่นเองก็คือเป็นกฎหมายที่มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวนะคะที่มันเกิดขึ้นให้ทันกับภาวะปัจจุบันนะคะ อ่าต่อมาก็เป็นประเภทของพระราชกฤษฎีกานะคะก็มีกษัตริย์เป็นผู้ราขึ้นโดยผ่านคำแนะนำของคณะรัฐมนคณะรัฐมนตรีเหมือนกันนะคะก็ทำหน้าก็เออพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็ออกมานะคะมีการกำหนดระยะเวลาการทำงานของฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัตินะคะเช่นเป็นพวกพระราชกฤษฎีกาการเปิดปิดการประชุมสภาอันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายนะเขาก็จะมีรายละเอียดไปเลยว่า เปิดสภาได้เมื่อใดเมื่อไหร่จะต้องปิดสภาอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ต้องไปดูตัวกฎหมายเหล่านั้นนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการออกพระราชกฤษฎีกาตามที่กฎหมายนะคะแม่บทกำหนดไว้เช่นพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเบี้ยเลี้ยงการประชุมนะคะก็สมมติว่าข้าราชการเนี่ยจะต้องไปทำงานใช่ไหมคะก็ต้องมีเงินเบี้ยเลี้ยงให้เขาก็จะมีการกำหนดเรทอัตราเอาไว้ให้ด้วยว่าการประชุมหนึ่งชั่วโมงได้เงินเอ่อเบี้ยเลี้ยงการประชุมเท่าไหร่นี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็มีกฎกระทรวงนะคะกฎกระทรวงก็กฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมต่างๆกฎกระทรวงกำหนดเรื่องของการแต่งกายหรือเครื่องแบบนักเรียนนะคะ กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และการขอใบอนุญาตต่างๆนะคะ โดยเฉพาะของกระทรวงคมนาคมที่เราน่าจะเห็นได้ชัดมากที่สุดเนาะเช่นการที่เราจะต้องไปทำใบขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ก็ตามนะคะเราก็ต้องเสียเงินในการทำใบขับขี่ด้วยใช่ไหมคะเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมต่างๆอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของกฎกระทรวงที่ออกเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีกฎหมายที่ตราโดยองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็จะมีลักษณะที่เป็นกฎหมายของตัวเขาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นของอบจอบตเทศบาลกรุงเทพหรือเมืองพัทยา นะคะอ่ะมาดูเรื่องของกฎหมายแพ่งนะคะกฎหมายแพ่งนะคะเป็นยังไงนะคะอันดับแรกประเภทของกฎหมายแพ่งครูจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบุคคลนะคะกฎหมายแพ่งพูดถึงเกี่ยวกับบุคคลยังไงบ้างนะคะ มีทั้งบุคคลธรรมดาก็คือคนปกติ แบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็น บุคคลธรรมดานะคะแล้วก็มีเรื่องของนิติบุคคลนะคะนิติบุคคลก็เช่นพวกสมาคมที่จดทะเบียนแล้วนะคะมูลนิธิที่จดทะเบียนแล้ววัดวาอารามห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดพวกนี้ก็ถือว่าเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องความสามารถของบุคคลนะคะผู้เยาว์คือคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็คืออายุยังไม่ยี่สิบปีนั่นเองนะคะพวกเราก็ยังอยู่ใน ภาวะที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะ นะคะอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยสามารถแต่งงานได้โดยผ่านการยินยอมจากพ่อแม่นะสิบเจ็ดปีเนี่ยต้องให้พ่อแม่ยินยอมก่อนถ้าพ่อแม่ไม่ยินยอมก็คือไม่สามารถที่จะแต่งงานได้นะคะ แต่ยี่สิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ย พ่อแม่ไม่ต้องยินยอมละมันเป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่เป็นผู้เยาว์แล้วนะคะสามารถตัดสินใจที่จะแต่งงานเองได้แล้วนะคะ อ่าแล้วก็มีเรื่องของคนที่ไร้ความสามารถนะคะก็คือบุคคลที่วิกลจริตนะคะ อ่าถ้ามีคนที่เป็นวิกลจริตเนี่ยค่ะก็แบบสติสัมปชัญญะอาจจะไม่ได้ครบถ้วนเนาะก็อาจจะแบบ ไม่ปกติอาจจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นอะไรพวกนี้ค่ะเราก็สามารถที่ขอคำสั่งศาลเนี่ยให้สั่งมาว่าคนคนนี้เป็นคนไร้ความสามารถได้นะคะก็คือแต่ศาลเองก็ต้องดูใบรับรองทางการแพทย์ก่อนว่าเออคนคนนี้ เป็นคนที่ไร้ความสามารถจริงๆนะ พอเมื่อศาลเนี่ยสั่งแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไร้ความสามารถก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทำนิติกรรมได้นะคะถ้าทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นโมฆียะนะคะก็คือว่าสมมติว่า คนไร้ความสามารถคนนี้ไปไปกู้เงินธนาคารใช่ไหมพอไปกู้เงินธนาคารปุ๊บ ก็ ธนาคารเนี่ยให้เงินมาเนี่ยพอเขาไปรู้ทีหลังว่าอ้าวคนนี้ถูกแจ้งแล้วว่าเป็นคนไร้ความสามารถเนี่ยค่ะสิ่งที่ทำไปมันก็เท่ากับ เปล่าไปเลยนะคะถือว่าเป็นโมฆียะนะคะก็อาจจะต้องมีการจ่ายเงินหรือสูญเสียอะไรบางอย่างให้ด้วยนะคะ ก็ต้องชดเชยอะค่ะ อ่ะต่อไปนะคะประเภทอีกอันหนึ่งก็คือคนเสมือนไร้ความสามารถนะคะ เช่นคนพิการนะคะคนที่มีจิตฟั่นเฟือนคนที่ติด ยาเสพติดหรือติดสุราอย่างหนักเนี่ย คนพวกนี้ก็สามารถทำนิติกรรมได้นะคะก็คือสามารถแบบ ทำสัญญากู้ยืมเงินอะไรพวกนี้สามารถทำได้แต่จะต้องมีผู้พิทักษ์ก็คือเหมือนจะต้องมีคนที่แบบรับผิดชอบโดยชอบธรรมเนี่ยให้ความยินยอมก่อนนะคะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นโมฆียะเหมือนกันนะคะก็คือถ้าสมมติว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยผู้ที่ทำการพิทักษ์เนี่ยก็ต้องแบบ ดูแลชดเชยอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วกฎหมายแพ่งก็จะพูดถึงเรื่องของการสิ้นสภาพของบุคคลเช่นการตายนะคะการสาบสูญนะคะก็จะต้องไปแจ้งที่แบบ สถานีอำเภอใช่ไหมถ้ามีใครเสียชีวิตหรือการแจ้งเกิดอะไรพวกนี้ค่ะการสาบสูญก็เช่นกันนะคะเช่นมีบุคคลเนี่ยแบบหายไปตอนที่ไปร่วมรบสงครามแล้วก็อยู่ในยานพาหนะ ลำนั้นเช่นอยู่ในเรืออะไรเงี้ยแล้วก็เรือมันก็อับปางแล้วก็สูญหายแล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อคนคนนั้นได้เป็นเวลานานอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถไปที่ศาลเพื่อยื่นเรื่องให้กับศาลพิจารณาแล้วก็ เออออกเป็นคำสั่งว่าบุคคลคนนี้เนี่ยกลายเป็นบุคคลที่สาบสูญไปนะคะ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินนะคะก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะทรัพย์อันติดกับที่ดินนะคะ นิติกรรมนะคะอาจารย์พูดถึงนิติกรรมไปบ้างแล้วเมื่อกี้นิติกรรมก็คือการใดๆอันทำลงโดยความชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ด้วยความสมัครใจนะคะมุ่งต่อการผูกนิติสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆเช่นการโอนการสงวนนะคะ แล้วก็ ในทางแพ่งเนี่ยก็จะมีอายุความนะคะคืออายุของคดีเวลาเราดำเนินคดีการต่างๆนะคะก็ต้องมีอายุความด้วยถ้าหมดสิ้นอายุความไปแล้วก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้ต่อนะคะตัวอย่างเช่นอายุความสิบปีก็เช่นเรื่องของสิทธิเรียกร้องของรัฐเพื่อเอาค่าภาษีอากรนะคะอายุความห้าปีเช่นดอกเบี้ยค้างชำระ นะคะอืมแล้วก็อายุความสองปีเช่นเจ้าของสถานศึกษาหรือพยาบาลเนี่ยเรียกเอาค่าธรรมเนียมการเรียนค่าธรรมเนียมอื่นหรือค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะถ้าสมมติว่า ตัวอย่างอายุความห้าปีนะถ้าเราแบบค้างนะคะเบี้ยชำระนะคะดอกเบี้ยเบี้ยค่าชำระสมมติว่าเรา เราใช้บัตรเครดิตใช่ไหมแล้วก็เราอ่ะจ่ายเงินต้นไปแล้วนะคะแต่ว่าเรายังค้างดอกเบี้ย ชำระไว้อีกนะคะถ้ามันเกินกว่าห้าปีไปแล้วเนี่ยก็สามารถ ไม่ต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยได้เพราะว่าอายุความเนี่ยมันหมดไปแล้วนั่นเองนะคะ ลูกหนี้นะคะลูกหนี้ก็ต้องชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะคะ การละเมิดการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะคะทำต่อผู้อื่นโดยผิดกฎหมายอันเป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยถึงเสียชีวิตร่างกายจิตใจนะคะกฎหมายเนี่ยก็กำหนดให้ผู้ละเมิดเนี่ยจะต้องรับผิดชอบโดยการจ่ายค่าสินไหมทดแทนนั่นเอง ค่ะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของสัญญาซื้อขายสัญญาเช่าทรัพย์สัญญายืมนะคะสัญญาค้ำประกัน สัญญาจำนอง แล้วก็พูดถึงเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะการมั่นนะคะการสมรสนะคะพูดถึงสินส่วนสินส่วนตัวสินก่อนสมรสนะคะถ้า ผู้ชายผู้หญิงแต่งงานกันนะคะมีการสมรสมีการจดทะเบียนแล้วนะคะทรัพย์สินหลังจากที่ได้มาจากการ เราสมรสไปแล้วจดทะเบียนแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินสมรสร่วมกันนั่นเองนะคะแล้วก็เขาก็ถือว่าสามีภรรยาเนี่ยก็เป็นบุคคลคนเดียวกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับบิดามารดาเรื่องของบุตรนะคะมีพูดถึงเรื่องของบุตรบุญธรรมนะคะผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมมาดูแลได้เนี่ยก็ต้องมีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะเขาก็มองว่าก็น่าจะมีความสามารถในการเลี้ยงดูเด็กได้นั่นเอง ค่ะพูดถึงเรื่องของกฎหมายมรดกนะคะ การรับมรดกเป็นยังไงนะคะทายาทโดยธรรมหรือพินัยกรรมนะคะถ้ามีคนเสียชีวิตไปนะคะถ้าเราทำพินัยกรรมไว้นะคะก็ชัดเจนเลยว่า ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยจะมอบให้ใครบ้างเราก็พูดตามไปในพินัยกรรมได้เลยแต่ว่าถ้ากรณีที่ไม่สามารถ ทำพินัยกรรมไว้หรือไม่มีพินัยกรรมเนี่ยก็ต้องมาดูตามกฎหมายกฎหมายก็จะบอกว่าทายาทโดยชอบธรรมที่จะได้ตัวมรดกเหล่านั้นคือใครก็คือ อันดับแรกก็คือจะต้องให้แก่ผู้สืบสันดานก่อนก็คือลูกนะคะแต่ถ้ามีลูกไม่มีลูกเนี่ยก็ต้องให้บิดามารดานะคะถ้าไม่มีบิดามารดาแล้วก็ให้พี่น้องร่วมบิดามารดา นะคะต่อมาก็เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายสุดท้ายก็จะมาอยู่ที่ลุงป้านะอ่ะเขาก็จะไล่ไปตามลำดับนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะ